ทางทหารในพื้นที่ เพื่อเปิดโอกาสให้เกิดบรรยากาศแห่งสันติภาพและความไว้เนื้อเชื่อใจ และความร่วมมือที่สร้างสรรค์ระหว่างทั้งสองประเทศ อย่างไรก็ตาม กองทัพบกได้รับรายงานจากหน่วยเหนือ จากหน่วยในพื้นที่ว่า ในวันที่ 29 ถึง 30 กรกฎาคม 2568 หรือเมื่อคืนนี้ตลอดทั้งคืนจนถึงเช้ามืด กองทัพกัมพูชา ได้กระทำการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอีกครั้ง โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ 1. ในพื้นที่ช่องคานม้า จังหวัดศรีสะเกษ ในวันที่ 29 กรกฎาคม 2568 เวลา 21:30 น.กองทัพกัมพูชาได้ใช้อาวุธปืนเล็กยิงเข้าใส่แนวกำลังฝ่ายไทย เป็นเหตุให้เกิดการปะทะกันจนถึงเวลา 22 นาฬิการวมเวลาประมาณ 30 นาทีจึงยุติ พื้นที่ที่ 2 พื้นที่เขาพระวิหาร บริเวณภูมะเขือและห้วยตามาเลีย จังหวัดศรีสะเกษ ในวันที่ 29 กรกฎาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 22 นาฬิกา กองทัพกัมพูชา ได้ใช้อาวุธปืนเล็ก ยิงอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับใช้อาวุธยิงสนับสนุน ประเภทเครื่องยิงลูกระเบิด ฝ่ายไทยจึงจำเป็นต้องใช้สิทธิ์ ตามหลักสากล ในการตอบโต้เพื่อป้องกันตนเอง จากการยิงจากฝ่ายกัมพูชา ยังคงเกิดขึ้นเป็นระยะ จนถึงช่วงเช้า ของวันที่ 30 กรกฎาคม 2568 ในพื้นที่ที่ 3 พื้นที่ผามออีแดง จังหวัดศรีสะเกษ ในวันที่ 30 กรกฎาคม 2568 เวลาประมาณ 05:17 นาฬิกาหรือประมาณ 5:17 นาทีตรวจพบ การยิงเครื่องยิงลูกระเบิด จากฝั่งกัมพูชา เข้ามาในเขตแดนประเทศไทยอย่างชัดเจน การกระทำของกัมพูชาในครั้งนี้ ถือเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างร้ายแรง นับเป็นครั้งที่สอง ภายหลังจากที่ข้อตกลงมีผลบังคับใช้ และสะท้อนถึงพฤติกรรม ที่ไม่เคารพต่อพันธกรณี ระหว่างประเทศ ตลอดจนเป็นการบ่อนทำลาย ความพยายามในการคลี่คลายสถานการณ์ โดยสันติวิธี อีกทั้งยังส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพ และความไว้วางใจ ที่ควรมี ระหว่างสองประเทศ กองทัพบก ขอประณามการกระทำ อันไม่รับผิดชอบ ของกองทัพกัมพูชา อย่างถึงที่สุด และขอแจ้งให้ทราบว่า ฝ่ายไทย จะยังคงดำรงตนอยู่บนหลักแห่งความอดทนอดกลั้น หลักแห่งสันติภาพและมนุษยธรรมอย่างสูงสุด อย่างไรก็ดี หากมีการละเมิดอย่างต่อเนื่อง กองทัพบกจะดำเนินการตามขั้นตอน ที่เหมาะสม และจำเป็นอย่างเด็ดขาด เพื่อป้องกันเพื่อปกป้องอธิปไตย และความปลอดภัย ของพี่น้องประชาชนไทย โดยไม่ละเว้น จึงเรียนมาเพื่อทราบโดยทั่วกันขอบคุณครับ